Listen to the Cloud เรื่องที่ The Cloud อยากเล่าให้คุณฟัง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Mind นะครับ ผมช้างน้อย กุญชร ณ อยุธยานะครับ
สวัสดีค่ะ หมอเอิ้น พิยดาค่ะ
ตอนนี้เป็นตอนที่ผมคิดว่ามีคำหนึ่งที่มัน popular มากในช่วงนี้ครับหมอ
ครับ
คำว่า Burnout
อื้อฮือ
หัวข้อตอนนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่ชื่อว่าดูให้ออกว่าทีม Burnout
อะฮะ
ยังไงเรียกว่า Burnout ครับ
อ่า Burnout เนี่ยก็เป็นสภาวะที่หมดใจแล้วก็หมดไฟนะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก่อนที่จะมาถึง Burnout เนี่ยจะ Brown out ก่อนนะ
เออ ไอ้ brown out นี่คืออะไร ผมเพิ่งเคยได้ยิน
อ่า เพราะฉะนั้น Brown out เนี่ยก็คือเราอาจจะหมดใจแต่ไม่หมดไฟ หรือหมดไฟแต่ไม่หมดใจอ่ะงงไปอีก
อืม งงไปอีกเลย
<laughs> เออ งงไปอีก อ่ะ ยกตัวอย่าง อย่างเช่นการหมดใจนะ แต่ไม่หมดไฟ อันเนี้ยเราจะเจอในลักษณะงานหรือองค์กรที่เหมือนกับว่าโครงสร้างกฎระเบียบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่สอดคล้องกับการทำงานของคนทำงาน
อ่า อืม แต่ยังอยากทำอยู่นะแต่แบบโอ้โห
อ่า แต่ยังอยากทำอยู่นะเออ
พอเจอกฎระเบียบแล้วก็รู้สึกแบบ <tsk> หมดแรง
ใช่เซ็งเป็ดเลย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็อันเนี้ยก็ทำให้เขาเรียกว่าหมดใจแต่ไม่หมดไฟ คือพลังงานยังอยู่ ฉันอยากทำสิ่งนี้ แต่ว่ามันโหติดขัดกับนู่นนั่นนี่กฎระเบียบเต็มไปหมด
อืม
อันที่สอง เอ่อ ก็คือหมดไฟ
อืม
แต่ไม่หมดใจ
ไม่หมดใจ
คือยังอยากทำนะ แต่สังขารไม่ให้
อื
ร่างกายไม่ให้
ม
อดหลับอดนอนจนไม่ไหวแล้ว อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะสังเกตเนาะว่า เอ่อ ไอ้ลักษณะอย่างนี้เนี่ยนะ มันก็คือใช้ทั้งพลังกายและพลังใจ แต่ว่า Burnout เนี่ยมันคือการที่เราหมดพลังทั้งกายและใจ
เดี๋ยวนะฮะ ก่อนจะไปถึง Burnout เนี่ย คนโดยปกติมันจะเกิด brown out ก่อน แล้วค่อย Burnout เป็น step ถัดมาหรือมันแล้วแต่ครับ
ถ้าเราสังเกตดีๆมักจะเป็นแบบนั้นนะคะ ถ้าเราสังเกตดีๆมักจะเป็นแบบนั้น แล้วก็เราต้องเข้าใจว่าในนิยามของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ย เขามองเรื่องของ Burnout เนี่ยเป็นความเครียดที่เกิดจากงานด้วย
อืม
เอ่อเขาใช้คำชัดเลยว่า เอ่อ chronic state in workplace
อืม อืม ในที่ทำงานเลยนะ
ใช่ อันนี้คือคำนิยามของ ดับเบิลยู เอช โอ นะคะ แต่ในความเป็นจริงของการที่เราเป็นผู้ให้คำปรึกษานะ หรือการช่วยคนใน ในเรื่องนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเอิ้นก็พบว่าบางทีเหตุอ่ะมันมีหลายปัจจัยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่เรื่องงาน บางคนเนี่ยก็มีเหตุหลักๆจากความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันลามมาเรื่องงาน
อืม
อืม
ทีนี้ Burnout เนี่ย มันมีหลายๆระดับไหมครับ แล้วหัวหน้ามีวิธีสังเกตยังไงว่าลูกน้องเราหรือทีมเราเนี่ย Burnout
อ่า Burnout มีหลายๆระดับครับ คือ ถ้าเกิดว่าเป็นการประเมินจริงๆมันก็มีแบบประเมินเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นในการประเมินเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสามระดับนะก็คือ mild moderate severe ก็คือเริ่มต้นกลางๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นมากเลยเอ๊ะเป็นมากเนี่ยนะมันจะค่อนข้างทับซ้อนกับซึมเศร้ามากๆเลย
อืม อืม
ใกล้กันมากๆเพราะว่าด้วยลักษณะอาการที่อย่างที่บอกก็คือการที่เราอ่ะไม่มีพลังงานชีวิตทางเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจมันเนี่ยอารมณ์ก็จะค่อนข้างเป็นในลักษณะของความเบื่อหน่ายนะคะ
อืม
ซึ่งคนที่มาปรึกษาเอื้อเนี่ยนะต้องบอกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยบอกว่าสงสัยตัวเองว่าเป็นซึมเศร้าแต่พอเราคุยไปจริงๆเนี่ยเป็น Burnout
อืม
อืมงั้นในถ้าเกิดว่าเป็นในระดับกลางเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าเขารู้แหละว่าข้างในเขามีปัญหาแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์ชัดเจนกับในเรื่องงานหรือคนรอบข้างอาจจะตัวเจ้าตัวเนี่ยจะเริ่มจะเริ่มมีปัญหานะคะแล้วก็ในในแบบที่เริ่มต้นเริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าเรามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่เหมือนเดิมเล็กๆน้อยๆอืม
อืม ทีนี้ใน ในมุมที่คนที่เป็นหัวหน้าหรือเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย อะไรคือ sign สัญญาณว่า เออ คนเนี้ยเริ่มจะเป็นอ่อน ๆ แล้ว เขาต้องได้รับการดูแลหรือต้องพักผ่อนหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันมีวิธีสังเกตไหมครับ?
อืม ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ใกล้ชิดกันจริงๆเนี่ยดูยากเหมือนกันในแบบที่เป็นอ่อนๆนะคะเราอาจจะสังเกตได้จากในลักษณะงานช่วงนั้นมากกว่าอย่างเช่นมันเป็นช่วงที่เหมือน
อืม
high season ของงานอะงานเข้าใช่ไหม
อืม
<laughs> เรามีช่วงเวลางานเข้า
ใช่ ทุกธุรกิจมี
ใช่ไหม
High season นะ
อ่า มี high season ไอ้ตอนช่วง high season ตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าโหมันเยอะถึงขนาดคนทำงานเนี่ยต้องอดหลับอดนอนในการทำงานเลยหรือเปล่า
อืม
เออไหมคือหามรุ่งหามค่ำกันเลยหรือเปล่าเขาได้กินข้าวเที่ยงหรือเปล่า <laughs> อย่างเงี้ย
อืม
เอออันนี้ก็วันถ้าเกิดว่าในช่วงงานที่เป็น high season อย่างนั้นเนี่ยเราก็ต้องเฝ้าระวังนิดหน่อยละว่าโอเคในงานที่มัน overload เนี่ยอาจจะกระทบกับในเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจคนทำงานได้
อืม
นะคะอันแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราอะสามารถที่จะสื่อสารก่อนได้เลยนะก็คือว่าเราไม่ได้เป็นอย่างนี้ตลอดหรอกนึกออกไหม
อืม ใช่
เพราะว่าคนทำงานอะเวลาเหนื่อยเนี่ยมันลามไปหมดเลยนะ
อืม
มันรู้สึกเหมือนแบบโอ้โหเนี่ยแล้วฉันจะเหนื่อยอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่แล้วแบบงานเยอะแบบนี้คือมันมันจะมีคำที่เราจะบ่นตั้งคำถามกับตัวเองเยอะแยะมากมายเลย
อืม
นะคะแต่ถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นตัวที่สะท้อนให้ว่าอ๋อมันเป็นช่วงเวลานี้นะแล้วถ้ามันหมดช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะให้กำลังใจเขายังไง
อืม มันจะดีขึ้น อา
เอ่อ เราจะมีอะไรให้เขาชุ่มชื่นหัวใจบ้าง หรือว่า
อา
แม้กระทั่งการที่เรา โอ้โห เก่งมากเลยทุกคน แบบ เออ เราสู้วิกช่วงนี้ไปด้วยกัน
อา
อย่างเงี้ย
เออเนี่ย เนี่ยถึงจะถามต่อว่า
เนี่ย
เอ้ย ถ้างั้นถ้าเราเจอว่าเขา Burnout แล้ววิธีในการเติมไฟให้เขาเนี่ย มันทำอะไรได้บ้าง นอกจากชมเมื่อกี้ที่หมอเอิ้นบอก
โอ้ย จริงๆทำได้เยอะเลยนะคะ คืออย่างถ้าเกิดว่าเป็นผู้ประกอบการเองนะ เป็นหัวหน้าเนี่ย สิ่งสำคัญเลยเราต้องฟังอ่ะ อ่า เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยเรายกตัวอย่างว่าอ่อนๆสังเกตยังไงใช่ไหม
อืม
ซึ่งมันสังเกตยาก เราสังเกตจากลักษณะงานในช่วงเวลานั้นนะ แต่ถ้าสมมติว่ามันเห็นได้ชัดกว่านั้นอีกอะ อ่า ก็คือว่าเช่นมันมีสามองค์ประกอบนะพี่ช้าง ที่ถ้าเราเห็นสามอันเนี้ย คือคนเนี้ยต้องเรียกมาคุยเลย อันที่หนึ่งก็คือว่าเขารู้สึกเราเห็นว่าเขาหมดพลังงาน หมด หมดพลังงานทั้งกายทั้งใจ เดินเข้ามาเนี่ย โอ้ อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ใช่ไหมคะ สายตาเขาดูว่างเปล่า เขาดูเบื่อหน่าย ซึ่งต่างไปจากเดิม อันนี้เราต้องแยกกับบุคลิกเดิมเขานะ
อืม
อ่า อันที่สองเนี่ย คือ อัน อันแรกเนี่ยคือต่างไปจากเดิม อันที่สองก็คือว่า เอ่อ เราเห็นว่าอารมณ์เขาเริ่มเปลี่ยนไป อย่างเช่น เขาอาจจะเป็นคนที่อดทนมากเลย
อืม
นะ แต่ว่าช่วงเวลาเนี้ย เขาหงุดหงิดกับทุกคนเลย
อืม
บ่นกับทุกคนเลย
คือเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด
ใช่ บ่นมากขึ้น หรือแยกตัวมากขึ้น จากเฮฮาปาร์ตี้ เข้าสังคม คุยกับเพื่อน ไปกินข้าว เริ่มแยกเนื้อแยกตัว อันนี้จริงๆก็มาจากการที่เขาเริ่มไม่มีพลังงานนั่นแหละ เขาเลยต้อง save พลังงานโดยการแยกตัวเนาะ อันที่สาม เราเห็นว่าประสิทธิภาพงานเขาอะลดลง
อืม
อืม เพราะว่าอย่างเวลาที่คนหนึ่งอะเกิดภาวะ Burnout เนี่ยนะ ก็มีการเก็บสถิติเหมือนกันนะ
อืม
เออ แต่ว่าก็เป็นของอเมริกาว่า คือเวลาที่คนเบื่อหน่าย หรือมีภาวะเศร้า ซึ่งยังไม่ถึงกับซึมเศร้าเนี่ยนะ ความคิดเนี่ยช้าลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
เอ่อ แล้วคุณ คุณภาพงานที่ออกมา การที่เราไม่สามารถโฟกัสกับงานได้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ ไม่มี passion กับมันเนี่ย ประสิทธิภาพงานก็ลดลง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
งั้นเมื่อไหร่อ่ะ ครบ สาม อันนี้นะ ต้องเรียก หนึ่ง เรียกมาคุยเลย
อืม
งั้นการที่ เอ่อ เจ้านายหรือผู้บริหารเนี่ยนะ ฟังเขา
อืม
งั้นเราอาจจะตั้งคำถามจากการที่เราเห็นเขาก่อน เอ้ย เราเห็นเขาเปลี่ยนไปในช่วงเนี้ยนะ เอ่อ มันเป็นเพราะอะไร อ่า เราเป็นห่วงเขานะ เนี่ย แล้วเราก็ลองฟังเขาค่ะ
ฟังแล้วก็สะท้อนอย่างหวังดี
ใช่ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ
อืม ผมผมเคยเจอคนหนึ่งที่แบบ
เพราะ
เออ ทำแบบทำ Presentation แบบ brief แป๊บเดียวทำแบบเสร็จเร็วมาก วันหนึ่งแบบว่าเข้าใจ concept ทุกอย่างแต่มันทำไม่ได้ เขาก็เดินมาบอกว่าทำไม่ได้ ไม่รู้เป็นไร อย่างงี้อาจจะเรียกว่า burn Burnout ไหม
อืม อันเนี้ยสรุปเร็วไปหน่อย
เร็วไปหน่อย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเข้าใจคนนี้ก็ง่ายๆเลย เออ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เห็นน้องทำได้ ทำได้ดีด้วย เร็วด้วย เออ ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ซึ่งก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่รู้เลยนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือมันเป็นเพราะอะไร แต่ทุกอย่างมันมีเหตุหมดอะ
อืม ๆ
ใช่ไหม
คือสุดท้ายแล้ว หมอกำลังจะบอกว่าไอ้ Burnout ที่ว่าเนี่ย ทุกอันเนี่ยมันมีต้นตอ
ใช่แล้ว
ต้องสาวไปให้เจอว่ามันคืออะไร
อือฮึ ใช่แล้ว
เหมือนฟางที่มันวางอยู่อันหนึ่ง แล้วถ้า
มันก็ลาม
เรารู้ว่าหยิบมันออกมันก็
มันก็ดีขึ้น
ก็ได้
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ข้อดีของ Burnout นะ ก็คือว่ามันมีสาเหตุ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะพอทบทวนไปเราจะเห็นว่า เฮ้ย มันอาจจะมีหลายๆสาเหตุ แต่มันจะมีสาเหตุหลัก
เออ พอ พอยกตัวอย่างได้ไหม
ๆ อ่า
เอา เอาสักเคสหนึ่งก็ได้
เอ่อ ยกตัวอย่างอันนี้เราจะได้ยินคนทำงานเนี่ยพูดบ่อยนะ เอ่อ ทุ่มเทเท่าไหร่ไม่ว่ากรุณาเห็นค่าผมด้วย <laughs> เออ
อา
งั้นอันเนี้ยสะท้อนถึงอะไร สะท้อนถึง คือทุ่มเทเท่าไหร่ไม่ว่า เนี่ยก็คือการที่เขาทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจกับงาน ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อไหร่พอเขาทุ่มเทไปนานๆไปอ่ะพลังงานมันหมดใช่ไหม อันเนี้ยเขาอ่ะไม่เจ็บปวดเท่าการที่ เอ่อ หัวหน้าเอง ผู้บริหารหรือองค์กรเองเนี่ยไม่เห็นในการทุ่มเทของเขา
อืม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือสาเหตุ วิธีแก้คือหัวหน้าครับกรุณาเห็นค่าเขาหน่อย
<laughs> นะ เพราะฉะนั้น เอ่อ การที่บางทีอะหัวหน้าเราอะเขาก็ไม่ได้ถนัดไง ในการที่จะแสดงออกใช่
ไม่ถนัดในการชมคนหรือแสดงออก
ในการที่จะแสดงออกถึงการที่จะรู้สึกขอบคุณ ใช่ไหม การที่จะรู้สึกเห็นอกเห็นใจ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ เอ่อ เอาแยกเป็นสองอย่างเนาะ กับเหตุการณ์นี้เนี่ย ลูกน้องทำอะไรนะ หัวหน้าทำอะไร
อา
ดีไหม เอ่อ อย่างถ้าอย่างสมมุติว่าหัวหน้าเองเนี่ยเห็นในลักษณะเนี้ย อ่า ว่า เออ เนี่ย ลูกน้องคนเนี้ยเขาเป็น Burnout ทั้งที่เขาเป็นคนทุ่มเท อันนี้อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ เราตั้งสมมติฐานใช่ไหม อ่ะ อันที่สองคือ เฮ้ย เราเองเนี่ยเรียกเขามาถามก็ได้ เอ่อ
อืม
เหนื่อยมากไหมช่วงนี้ เอ่อ เฮ้ย ที่ผ่านมาแบบ เฮ้ย ทำได้ดีมากเลยนะ เงี้ย เราสามารถที่จะถามคำถามเพื่อความเข้าใจ
อืม
เขาด้วยความจริงใจนะย้ำ
แต่จริงๆหัวหน้าก็ต้องค่อยๆฝึกนะ
ใช่ใช่ใช่
คือไม่ใช่อยู่ๆชมตลอดเลยชม้ทั้งวันทั้งคืนเลย
เอ ย ใช่ อันนี้ <laughs> ใช่
<laughs>
โอ้โห อันนี้
เออ
อันนี้ เอ่อ หัวหน้าอาจจะต้องเจอหมอก่อนหน่อยนะ
เออ สุดท้ายต้องฝึกฟัง
<laughs> นะ อ่าใช่
อา
คือวันหัวหน้าเองเนี่ยต้องเข้าใจจริตตัวเอง อันเนี้ยเอิ้นว่าสำคัญมากๆเลย คือถ้าเราอ่ะเป็นคนที่ standard สูง expectation expectation สูง โอ้นี่ลิ้นรัวแล้วนะ
อืม
คือ เราก็มีความจำเป็นเนาะที่จะต้องเห็นความสำคัญว่าการที่เราจะต้องลดความคาดหวังของเรามาบ้าง เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความจริงใจในการที่จะให้กำลังใจคน
อืม
สำคัญ อ่า แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็นจริตที่ชมง่ายเหลือเกิน
อืม เงี้ยต้องทำไง
นะ
แก๊งนี้
อ่า อันเนี้ยแสดงว่าเราเองเนี่ยต้องระวังการชมเรี่ยราดของเรา
อ๋อ ไม่งั้นมันจะแปลเป็นชมแบบฟุ้งเฟ้อ
แต่ แปรเปลี่ยนเป็นการกระทำให้มากขึ้น
อืม
นั้นการให้กำลังใจคนทำงานเนี่ยมันไม่ได้มีแค่วิธีการพูดอย่างเดียว มันยังเป็นการที่เราช่วย support เขา เฮ้ย มีอะไรให้พี่ช่วยบ้างไหม อ่ะ เห็นเองเหนื่อยมากเลย
อืม
อย่างเงี้ย คือบางทีแค่สะท้อนว่าเห็นเขาเหนื่อยอะ แค่นี้ก็มีกำลังใจแล้ว
อืม
ไม่ถึงขนาดว่าต้องชม
อืม
อุ๊ย น้องเก่งจังเลย น้องดีจังเลย อะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> โอเค
อ่าฮะ
คำถามสุดท้ายครับ และตัวหัวหน้าหรือเจ้านายเนี่ยมีสิทธิ์ Burnout ด้วยไหมครับ สังเกตตัวสังเกตตัวเองยังไงครับ?
แน่นอน เออแน่นอนนะ แล้วก็เป็นอะไรที่น่าเห็นอกเห็นใจมาก โดยเฉพาะกลุ่ม middle manager
ระดับกลาง ผู้บริหารระดับกลาง
ระดับกลางถูก
คือก็มีนายด้วย แล้วก็มีลูกน้องด้วย
ใช่ใช่เหมือนแซนด์วิชเลย
อืม
นะ แล้วถ้าเกิดเป็น Gen อย่างพวกเราเนี่ยนะ คือ Gen X Gen Y เนี่ยนะโอ้โห
อืม
ไม่ได้อยู่ตรงกลางแค่ในที่ทำงานนะ
อืม
อยู่ตรงกลางที่บ้านด้วย
เออ จริง <chuckles>
<laughs> เอ่อใช่ไหมคะคราวเนี้ยเอ่อถ้าในอย่างนี้นะ ระดับนี้เนี่ยก็มีคีย์สำคัญสองอย่างนะ ก็คือว่าหนึ่งให้เราดูแลร่างกายให้ดี
อืม หมายถึงออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ใช่งั้นการที่เราดูแลร่างกายให้ดีเนี่ยเป็นพื้นฐานเนี่ยมันทำให้ตัวเราเองเนี่ยพร้อมรับนะคะกับความเครียดในหลายๆอย่างแล้วอีกแล้วอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเออมันเป็นการดูแลตัวเองที่ทันทีและเห็นเป็นรูปธรรมในตอนนั้นเพราะเนี่ยการที่เรามีร่างกายที่ดีเนี่ยจะช่วยได้มากเลย
อืม
ในในกลุ่มของคนทำงานหรือผู้บริหารเองเนาะ
อามีเตรียมร่างกายให้ดี แล้วมีอะไรอีก?
นะเดี๋ยวเราพักผ่อนให้พอ
นอน
นอน
สำคัญมาก
สำคัญมาก เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าในทุกวินาทีของการทำงานของเราอ่ะมันคือการคิดการตัดสินใจอย่างมีประสิทธิภาพ
อืม
ดังนั้นเนี่ยการคิดการตัดสินใจการมองเห็นปัญหาอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยอันเนี้ยมันใช้พลังงานสมองเยอะมากเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยเราต้องเอ่อดูแลสมองอย่างน้อยที่สุดก็คือการนอนให้เพียงพอและมีประสิทธิภาพในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะ
อืม
delete นะข้อมูลที่มันไม่ดีออกแล้วก็จัดสรรข้อมูลใหม่ที่เราอ่ะควรจะจดจำแล้วก็อันที่สามนะก็คือเราต้องฝึกสื่อสาร
อืม
อันนี้สำคัญมากๆเลย
ฝึกสื่อสารเมื่อกี้ที่บอก ฝึกฟังบ้าง
ใช
รู้สึกยัง่ไงก็พูดออกไป
ใช่คือรู้สึกฟังอย่างอย่างลึกซึ้งเนาะอันที่สองก็คือ ฟังไม่พออะเราต้องรู้สึกคือคือเราต้องฝึกในการพูดด้วยด้วยความจริงใจอ่าคือทำไมมันถึงมีความสำคัญเพราะว่าบางทีเราโฮทุกอย่างไว้กับตัวเองไม่ได้อะอ่าแล้วเนี่ยการที่เราสื่อสารได้อย่างตรงไปตรงมาจริงใจเนี่ยมันก็จะช่วยทั้ง
อืม
save พลังงานตัวเราแล้วก็ save แบบคนที่ทำงานกับเราด้วยอ่าแล้วก็เราก็สามารถให้กำลังใจคนที่ทำงานกับเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อืม และนี่คือวิธีการดูเรื่อง Burnout นะ ดูลูกน้องให้ออกด้วย ดูตัวเราให้ออกด้วย
อืม
แล้วก็มีวิธีเติมไฟ เออนี่ถามนิดนึงพอดีผุดขึ้นได้ตอนนี้
ใช่
เติมไฟแบบ Burnout นี่พาไปเลี้ยง พาไปให้ฉลองกินแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย ถือว่าเติมไฟไหมอ่า
โอ้โฮ
ถามนิดนึง
เอ่อเติมไฟ
พาไปฉลองนี่คือว่าเติมไหม
เติม เติมไฟให้มอดไหม้กว่าเดิม
เหรอเหรอเหรอ
<laughs> อันนี้เป็นวิธีการเติมไฟให้มอดไหม้กว่าเดิม
อ่า
อ่างั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นวิธีการที่สร้างความสุขแบบสนุกได้ชั่วครั้งชั่วคราวนะคะแต่ว่าในเรื่องของการใช้ชีวิตและการทำงานในระยะยาวอาจจะไม่ได้มีผลดี
อืม
อย่างที่บอกเนาะก็คือ
นี่หมอยืนยันนะ
Burnout เนี่ยมันส่งสัญญาณแล้วล่ะว่าเราเองก็อาจจะต้องหยุดแล้วล่ะหยุดที่จะพักหยุดที่จะทบทวนตัวเอง
อ่า
หยุดที่จะผ่อนคลายนะคะแล้วก็หยุดที่จะเก็บพลังงานดีๆใหม่ให้ชีวิตได้เดินต่อ
อ่างั้นเจ้านายทั้งหลายนะฮะ Middle Management ก็ฟังไว้นะครับ การเติมไฟไม่ได้หมายความว่าการพาไปกินแอลกอฮอล์ชาเขียวอะไรอย่างใดนะครับ <laughs> ก็มีวิธีอื่นอีกหลากหลายนะครับ ที่จะเติมไฟให้กับทีมของเรานะครับ
ใช่แล้ว ครับ
วันนี้ขอบคุณหมอเอิ้นมากนะครับ สำหรับการที่มา เอ่อ ให้ความรู้กับเราในประเด็นนี้ครับ ดูให้ออกว่าทีม Burnout วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตาม Good Mind Podcast ได้ทุกวันจันทร์ที่ สอง และ สี่ ของเดือน ทาง read the cloud dot co หรือช่องทางฟัง podcast ทุกช่องทาง